ใส่ถุงแล้ว ใครที่ขอมารอนะ รอได้เลย แต่จะได้ส่งวันไหนยังยังยังไม่รู้ แต่เสร็จเป็นบางส่วนแล้ว เดี๋ยวใครขอมาก็จะส่งให้นะ มาดูแต่ละสีละลายกัน อยากให้ดูนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้สีขาว นี่เรายังไม่ได้รีด เดี๋ยวเราจะรีดแล้วก็ แล้วก็แพ็คใส่ถุง นี่เป็นเชิงผ้าขาวม้า นี่เป็น ผ้าฝ้ายตัดชุด นี่ก็เป็นผ้าขาวม้า เป็นผ้าฝ้ายตัดชุด อันนี้จะหนา นะคะ อันนี้รีดเรียบร้อย เป็นลูกไม้สีชมพู เดี๋ยวเราจะจัดส่งไปกรุงเทพด้วย อันนี้ก็สีชมพูเป็น ผ้าขาวม้า นี่ก็เป็นผ้าขาวม้า เชิงผ้าขาวม้า แล้วก็อันนี้ อันนี้เป็นผ้า ผ้าสาลู ผ้าสาลูนะคะ ผ้าสาลูก็มีสีชมพู สีชมพู สีฟ้า ฟ้าอ่อน ชมพูอ่อน สีชมพูเข้ม นะคะ แล้วก็ สีฟ้าเข้ม สีฟ้าเข้ม อันนี้ อันนี้จะเป็นไซส์ของคนอ้วนนิดนึง อันนี้ดูจะคนอ้วนๆจะจะใหญ่ อันนี้ก็ จะเล็กนิดนึง ก็จะเล็กใหญ่กว่ากันไม่เท่าไหร่ ประมาณครึ่งนิ้ว ประมาณความเล็กใหญ่ประมาณครึ่งนิ้ว นี่เราเย็บเสร็จเป็นบางส่วนแล้วเนาะ เดี๋ยวใครที่ขอมาเราจะทยอยเย็บ น่าจะ ถ้าหากว่ามีคนสนใจ น่าจะเย็บได้เป็นหมื่นชิ้นแหละ เพราะ ตอนที่ใหม่ๆเนาะเราก็ทำขายวันหนึ่งก็ พอมาเร่งจริงๆวันหนึ่งก็เป็นสิบโหลที่เราทำได้เนาะ แต่อันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปแจกไปนะใครต้องการก็ ก็ ก็อะไรล่ะ ทักมาเนาะ แต่เดี๋ยวเรามีเวลาเราจะได้ มันก็มีเสื้อผ้าที่เราจะต้องตัด เราจะได้ ตัดชุดด้วย เตรียมกล่องไว้แล้ว อันนี้ที่เสร็จแล้ว อันนี้เราแพ็ค แพ็คแบบนี้จะไม่ได้แพ็คเป็นชิ้น หาถุงไม่ได้เดี๋ยวต้องต้องหาถุงมาแพ็คเป็นชิ้น อันนี้แพ็คไปเป็นแพ็คนี้ส่งเข้ากรุงเทพ สีสะอาดก็มีสีขาว สีขาวสีลาย อันนี้เข้ากรุงเทพ สีก็ตามนี้ ชอบสีไหน ก็เอาไปแบ่งๆกันใช้ใครที่ขอมานะคะ เอาไปแบ่งๆกันใช้เนอะ เดี๋ยวจะฝากไปให้ ถ้าละสิบอันยี่สิบอันแบ่งๆกันไป แต่ช่วย ให้ช่วยอะไรอ่ะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเพราะว่าจะทำแจกทำอีกนานก็จะไม่มีรายได้แล้วเนาะถ้ากดไลค์กดแชร์ต่อไปจะจะทำเป็นจะทำเสื้อทำกระโปรงก็จะถ่ายคลิปให้ดูยาวๆเพราะว่าตอนนี้ ถ้าเรา ทำอ่ะคือถ่ายคลิปไม่ได้นาน ก็เต็มที่ก็ห้านาที สิบนาที ก็จะถูกตัด แต่ถ้าหากว่าเราได้ผ่านกฎ เมื่อไหร่เราก็จะไลฟ์สดได้ยาว เป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเราก็จะทำ เสื้อแต่ละตัวเราก็จะทำเสร็จได้เลยหรือทำกระโปรงหรือกางเกงเนี่ย เราก็จะตั้งกล้องแล้วทำเสร็จได้เลยโดยที่ไม่ต้องตัดต่อ อาจจะตัดต่อบ้างแต่ก็ ก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะมันจะ คลิปจะตัดเมื่อไหร่ เดี๋ยวคลิปตัดเราก็ทำไม่เสร็จเหมือนที่เห็นบางคลิปที่ที่ทำออกไปก็จะมีสะดุด บ้างหรือไม่ก็ทำคลิปไปพูดไปยังไม่ทันจบคลิปก็ถูกตัดอะไรประมาณนั้น แต่คลิปนี้ ก็ มีเพื่อนๆนะคะก็ขอให้ ทำโน่นทำนี่ก็จะพยายามทำตามที่ขอมาล่ะ ตอนนี้ก็ ต้องขอบคุณคนที่ติดตามนะคะ จากตอนแรกๆทำคลิปก็จะมีคนติดตามแค่สิบคน สิบคนก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้ได้ร้อยกว่าร้อย ร้อย ยี่สิบ ยี่ร้อยร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ ก็จะประมาณนี้ก็แค่นี้ก็ ก็ช่วยๆกัน แชร์นะคะจะได้ไลฟ์สดได้ยาวๆจะได้ดูกันแบบ แบบให้เข้าใจไปเลยบางคลิปก็ทำ พูดไปก็ยังไม่ทันเข้าใจก็ คลิปก็ถูกตัดแต่ก็ลงไป ลงให้ดูขั้นตอนการทำงานแล้วก็ อาจจะไปไปดูหลายๆคลิปก็อาจจะเข้าใจได้ว่าทำแบบไหน เดี๋ยวจะทำแบบ แมสปิดปากเนี่ยมันมีหลายแบบเดี๋ยวจะทำแบบอื่นให้ดูอีก ถ้าคลิปมันตัดต่อมันถ่ายได้นาน สิบนาทีสิบห้านาทีก็คงเสร็จ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะว่าเป็นชิ้นเล็กๆสิบห้านาทีเสร็จทั้งตัดทั้งเย็บแต่ถ้า ถ้ายัง ทำไม่ได้มันก็จะไม่เสร็จไงค้างๆคาๆทำไปได้ครึ่ง ครึ่งยังเย็บไม่ทันเสร็จก็คลิปก็ถูกตัด เราก็ตัดต่อลำบาก ก็ต้องขอจบคลิปแค่นี้นะคะ